บทที่เจ็ดสิบเก้าการปฏิบัติตาม กุยเอ๋อ ฟางหมิงเฟิงเข้าใกล้กู้หยุนกวงเพียงไม่กี่ก้าวแล้วยื่นมือไปหาเธอ บอกเธอด้วยการกระทำว่าเขามาที่นี่เพื่อพาเธอไปด้วย ให้รู้ว่าเขาเหมือนกับกู้หยุนกวงที่มองเห็นความตั้งใจของเขาโดยธรรมชาติ เขาอยากให้เธอไปกับเขาจริงๆเขาเป็นบ้าไปแล้วหรือ ลักยิ้มบนใบหน้าของกู้หยุนกวงนิ่งงัน ริมฝีปากของเธอถูกเม้มและหัวใจของเธอไม่มีความสุข เธอนึกถึงคนรักในวัยเด็กและเคยพยายามคุยกับเขาแต่เขาไม่ฟัง วันสำคัญเช่นนี้เขายังคงทำให้เธออับอายอยู่ ใบหน้าของเธอเย็นชาและเธอก็หันหน้าหนีจากฟางหมิงเฟิง การปฏิเสธของเธอชัดเจน สำหรับฟางหมิงเฟิงการกระทำของเธอเหมือนกับการแทงเขาที่หัวใจ ฟางหมิงเฟิงรู้สึกราวกับว่าหัวใจของเขาถูกเฉือนออก และเขาหายใจไม่ออกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงปฏิเสธเขาในที่สาธารณะ ทั้งที่เธอเป็นคนที่ขอให้เขามา ชูโยมองไปที่ฟางหมิงเฟิงอย่างเย็นชาและเยาะเย้ยอย่างเยือกเย็น ทำไมคุณถึงมาโต้เถียงกับฉัน ชูโยคุณ สายตาที่จ้องมองอย่างร้อนแรงของฟางหมิงเฟิงพุ่งไปที่ชูโย ทันใดนั้นก็รู้ชัด ไม่ว่ายังไงก็ตามมันเป็นเพราะเจ้าชายคัง เป็นเพราะเจ้าชายคังที่บังคับเธอ มันต้องเป็นเช่นนั้นแน่ๆ ความโกรธในใจของฟางหมิงเฟิงปะทุขึ้นราวกับภูเขาไฟ ดวงตาของเขาแดงขึ้นราวกับเปื้อนไปด้วยเลือด และเขาหันไปทางเจ้าชายคังด้วยเจตนาฆ่า ผู้คุ้มกันส่วนตัวของชูโหยขมวดคิ้วและต้องการหยุดฟางหมิงเฟิง แต่เห็นชูโหยยกมือขึ้นอย่างมั่นใจเพื่อหยุดเขา ดังนั้นผู้คุ้มกันจึงทำได้เพียงถอยกลับไปอย่างเงียบๆ ชูโหยขยับข้อต่อมือเพื่อยืดหยุ่น เขายืดขาขวาออกโดยไม่คาดคิด เน้นกำลังไปที่เข่าและเล็งเข่าไปที่หน้าท้องของฟางหมิงเฟิง ฟางหมิงเฟิงหันไปด้านข้างอย่างรวดเร็วแล้วกวาดขาซ้ายเพื่อโจมตีชูโหย ชูโหยล้มเหลวในการโจมตีเป้าหมาย ดังนั้นเขาจึงบล็อกมันทันทีด้วยแขนขวาของเขา และในเวลาเดียวกันก็ใช้ขาขวาของเขาพยุงไว้ ขาซ้ายของเขากวาดไปทางข้อเข่าขวาของฟางหมิงเฟิงเพื่อล้มคู่ต่อสู้ พวกเขาทั้งสองเคลื่อนไหวหลายครั้งเพียงดีดนิ้ว และการแลกเปลี่ยนการเคลื่อนไหวก็รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ความหึงหวงและความโกรธเกี่ยวพันกันกัดกร่อนเหตุผลของฟางหมิงเฟิง ด้วยการเคลื่อนไหวที่เร็ว เขาก็ดึงกริดออกมาอย่างรวดเร็วและรีบเข้าไปหาชูโหยกริดในมือของเขาส่องแสงเย็นทำให้ผู้คนตัวสั่น อุณหภูมิภายในบ้านดูเหมือนจะลดลงและอากาศก็เย็นมากจนดูเหมือนเป็นน้ำแข็ง สีหน้าของทุกคนเปลี่ยนไปเมื่อเห็นฉากนี้ แม้แต่แมวน้อยที่เฝ้าดูอยู่นอกหน้าต่างก็ส่งเสียงอย่างตื่นเต้นออกมา ชูโหย ใบหน้าของกู้หยุนกวงซีดลง เธอวิ่งไปหาทั้งสองคนโดยไม่ลังเล และด้วยแรงผลักดันเธอจึงผลักอย่างหนักไปหาฟางหมิงเฟิงด้วยมือทั้งสองข้าง เมื่อเผชิญหน้ากับกู้หยุนกวงฟางหมิงเฟิงกลัวว่าเขาอาจทำร้ายเธอโดยไม่ได้ตั้งใจ ดังนั้นเขาจึงลังเลอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นเขาก็ถูกเธอผลักออกและเขาก็เซกลับไปสองก้าว ฟางหมิงเฟิงตกตะลึง แสงเย็นวูบวาบผ่านดวงตาของชูโหย เขาโจมตีข้อมือของฟางหมิงเฟิงอย่างแรงด้วยฝ่ามือของเขา เขาคว้ากริชออกไปและแทงใบกริชเข้าไปในท้องของฟางหมิงเฟิงอย่างแรง เลือดสีแดงเข้มพุ่งออกมาจากบาดแผลอย่างรวดเร็ว ทำให้เสื้อคลุมสีฟ้าของฟางหมิงเฟิงกลายเป็นสีแดง ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในพริบตา เจ้าชายฟาง หลานชาย ในห้องโถงใหญ่ผู้คนต่างตะโกนด้วยความตกใจทีละคน และหลายคนก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้ กู้หยุนกวงก็ตกใจเช่นกันและอยากจะเดินไปหาฟางหมิงเฟิงโดยไม่รู้ตัว แต่เธอรีบหยุดก้าวดวงตาของเธอสั่นไหวและเธอก็พูดกับตัวเองในใจว่าฟางหมิงเฟิงเป็นอะไรไปเธอปล่อยไม่ได้เขาเข้าใจผิดอีกแล้ว เมื่อนึกถึงฟางหมิงเฟิงที่มาที่บ้านกู้ เพื่อก่อปัญหาโดยไม่มีเหตุผลชัดเจน ดวงตาของกู้หยุนกวงก็เปล่งประกายด้วยความโกรธจัด และเธอก็กำหมัดด้วยมือทั้งสองข้าง ฟางหมิงเฟิงจ้องมองอย่างว่างเปล่าไปที่กู้หยุนกวงซึ่งอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว ใบหน้าซีเซียวของเขามีสีหน้าเจ็บปวด การกระทำของกู้หยุนกวงผลักเขาออกไปเมื่อกี้แทงเขาลึก เจ็บปวดยิ่งกว่าจุดที่ได้รับบาดเจ็บจากมีดสั้นในช่องท้องมันบีบหัวใจ สีแดงเลือดอันน่าสะพรึงกลัวในดวงตาของฟางหมิงเฟิงจางหายไป และดูเหมือนว่าเขาจะตื่นจากฝันร้ายอันยาวนาน อารมณ์ที่ซับซ้อนอย่างยิ่งพลุ่งพล่านในดวงตาของเขา เพิ่มขึ้นเรื่อยๆราวกับคลื่นทะเล และในที่สุดก็ควบแน่นเป็นความคิดที่ชัดเจน เธอผลักเขาออกไป เมื่อเผชิญหน้ากับดวงตาที่ดุร้ายของฟางหมิงเฟิง ชูโยก็แสดงรอยยิ้มอันเย็นชาของผู้ชนะ และดึงกริชออกมาโดยตรงเพื่อดึงเลือดให้ออกมามากขึ้น ฟางหมิงเฟิงนำเรื่องทั้งหมดนี้มาสู่ตัวเขาเอง กริชที่เปื้อนเลือดถูกทิ้งอย่างไม่ระมัดระวังทำให้เกิดเสียงดังกึกก้อง ฟางหมิงเฟิงหูหนวกและปิดแผลบนหน้าท้องของเขาแน่นด้วยมือเดียว มีเลือดไหลออกมาจากมุมปาก เขายังคงมองกู้หยุนกวงด้วยตาสีแดงและตะโกนด้วยความสิ้นหวัง กุยเอ๋อ รายละเอียดเหล่านั้นที่เขาจงใจเพิกเฉยในอดีตนั้น มองเห็นได้ชัดเจนในตอนนี้เมื่อเขาคิดถึงสิ่งเหล่านั้น เมื่อเธอเห็นเจ้าชายคังมีแสงสว่างในดวงตาของเธอ เธอบอกว่าเขาเป็นเหมือนพี่ชายและเป็นเพื่อนของเธอ เธอขอให้เขาปล่อยเธอไป ชื่อที่เธอเรียกเมื่อครู่นี้คือชื่อของเจ้าชายคังเช่นกัน คนที่เธอเลือกคือเจ้าชายคังไม่ใช่เขา คนที่เธอปกป้องคือเจ้าชายคังเสมอไม่ใช่เขา ที่และอย่างเห็นได้ชัดว่าเขาตาบอดและหูหนวก กุยเอ๋อของเขาไม่เคยเป็นของเขาและเขาก็ไม่ได้อยู่ในหัวใจของเธอเลย เลือดยังคงไหลออกมาจากบาดแผลทำให้ฝ่ามือของเขาเปื้อน และดวงตาสีเข้มก็ค่อยๆจางลงเป็นสีเทาสิ้นหวัง เลือดตกลงทีละหยดก่อตัวเป็นแอ่งเลือดสีแดงสดบนพื้นหินอ่อนเรียบลื่น และมีกลิ่นคาวเลือดอบอวลไปในอากาศ แม้ว่านายหญิงกู้จะประสบกับพายุมาหลายครั้ง แต่เธอก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกหวาดกลัวในขณะนี้ ร่างกายของเธออ่อนแอไปหมด ราวกับว่าความแข็งแกร่งรอบตัวของเธอถูกพรากไป และเธอก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เลย มีความคิดค้างอยู่ในใจ มันเป็นจริงแล้วทุกอย่างเป็นจริงแล้ว คำพูดของกู้เหยียนเฟย ลูกเป็นคนแรกแล้วต่อมาก็หลานเป็นจริง กู้เหยียนเฟยบอกว่าจำกัดไว้แค่สามวันและมันก็เป็นจริง หัวใจของนายหญิงกู้เต้นแรง และเลือดทั้งหมดในร่างกายของเธอก็พุ่งไปที่หัวของเธอทำให้เธอเวียนหัว เวลาผ่านไปอย่างช้าๆในความเงียบ และบรรยากาศเริ่มตึงเครียดมากขึ้น ทุกคนลังเลสับสนและตกใจในใจ ไม่มีใครคิดว่าฟางหมิงเฟิงจำเป็นต้องเรียกหมอ บ้าจริง คนสุดท้ายที่ทำลายความเงียบคือเจ้าชายหลี่ เจ้าชายหลี่ตบฝ่ามืออย่างแรงใส่กล่อง ใบหน้าของเขาโกรธมากจนแทบจะลอยขึ้นมา การเห็นเลือดในวันนี้โชคไม่ดีดังนั้นควรเลื่อนการแต่งงานไปจะดีกว่า เจ้าชายหลี่กล่าวอย่างไม่มีความสุข เดิมทีเจ้าชายหลี่ไม่ได้คัดค้านการแต่งงานมากนัก ตราบใดที่พระมารดาและเจ้าชายคังมีความสุข องค์จักรพรรดิก็จะไม่คัดค้าน แต่เมื่อได้เห็นฉากเมื่อกี้นี้เขาก็เปลี่ยนใจไปอย่างสิ้นเชิง การแต่งงานกับภรรยาที่ไม่คู่ควรถือเป็นหายนะ เมื่อนายหญิงกู้ได้ยินสิ่งนี้อาการวิงเวียนศีรษะในหัวของเธอก็รุนแรงขึ้น ขมับของเธอทั้งสองข้างเต้นแรงและศีรษะของเธอก็สั่น เธอหายใจเข้าลึกๆและต้องการเสนอคำพูดโน้มน้าวใจ แต่ทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงแมวร้องอยู่นอกหน้าต่าง เหมียว ดูเหมือนว่านายหญิงกู้จะเห็นผีรูม่านตาของเธอหดตัวลงอย่างรวดเร็ว และเธอก็มองหาเสียงโดยสัญชาตญาณ เธอเห็นต้นบ๊วยสีแดงอยู่นอกหน้าต่างแกว่งไปมาอย่างบ้าคลั่ง และกลีบสีแดงร่วงหล่นเหมือนฝนเหมือนฝนเลือดแต่ไม่เห็นแมวเลย คำพูดของกู้เหยียนเฟยในวันนั้นก้องอยู่ในหูของนายหญิงกู้อีกครั้ง และยังคงอยู่ในหูของเธอ เป็นไปได้ไหมที่อาจารย์หลิงเซียวเป็นผู้เชี่ยวชาญจากโลกนี้จริงๆและกู้เหยียนเฟยไม่ได้พูดเรื่องไร้สาระเธอสามารถทำนายได้จริงๆดวงตาของนายหญิงกู้เต็มไปด้วยอารมณ์อันมืดมน และความคิดของเธอก็จับจ้องอยู่ที่คำพูดสุดท้ายของกู้เหยียนเฟย ฉันกำลังรอนายหญิงกู้ในยูเหิงหยวน ผู้หญิงคนนี้กำลังรอให้ฉันไปขอร้องเธอ ใบหน้าของนายหญิงกู้ดูไม่ดี และใบหน้าของชูโหยก็มืดมนจนเหมือนหมึกหยดลงมาจากใบหน้าของเขา คุณลุงการแต่งงานไม่สามารถหยุดได้ ชูโหยบังคับเจ้าชายหลี่ที่กำลังลุกขึ้นจากไป ด้วยแสงที่เย็นชาและน่ากลัวส่องประกายในดวงตาของเขา เจ้าชายหลี่ขมวดคิ้วแน่นโดยไม่ปิดบังความไม่พอใจ รู้สึกว่าชูโหยหมกมุ่นอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งมากเกินไป นิงจื้อหลีกทาง เจ้าชายหลี่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงและเสียงของเขาเย็นชาและเคร่งขรึม หนิงจือเป็นชื่อเรียกของเจ้าชายคังชูโหย ชูโหยไม่มีความสุขโดยธรรมชาติ เขาเม้มริมฝีปากบางๆแน่นและยังคงนิ่งเงียบขณะที่เขาพูดทีละคำ คุณลุงพระมารดาได้ออกคำสั่งแล้วและวันนี้เป็นวันที่ดี ขณะที่เขาพูดเขาก็ปล่อยออร่าที่มืดมนและดูร้ายออกมา เจ้าชายคังใช้พระราชินีมาปรามเขาจริงหรือ เจ้าชายหลี่ไม่ควรถูกข่มขู่แม้เป็นราชโองการ แม้ว่าจักรพรรดิผู้ล่วงลับยังมีชีวิตอยู่ พระองค์ก็ยังเกรงใจเขา เขาหยิบจดหมายมั่นสีแดงเปื้อนหมึกจากโต๊ะแล้วฉีกออกเป็นสองส่วน เสียงนี้ถูกขยายอย่างไม่สิ้นสุดในหูของกู้หยุนกวงราวกับฟ้าผ่า เธอสามารถละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับตระกูลกู้ เพื่อยืนอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่ากู้เหยียนเฟย จะไม่มีใครกล้าชี้ไปที่เธอและบอกว่าเธอผิดครอบครัว แต่ตอนนี้มันเหมือนกับมือคู่หนึ่งผลักเธอลงมาจากเมฆ เจ้าชายหลี่โยนจดหมายมั่นที่ฉีกขาดลงบนพื้นด้วยความรังเกียจ ฉันจะอธิบายเรื่องนี้ให้ไทเฮาทราบเอง เขาไม่สนใจเรื่องไร้สาระของชูโหยอีกต่อไป เขาเลี่ยงชูโหยแล้วเดินจากไป เมื่อดูจดหมายนัดหมายที่ขาดครึ่ง หัวใจของชูโหยกำลังจะระเบิด เขาต้องการหยุดเขาอีกครั้ง แต่องครักษ์ส่วนตัวของเจ้าชายหลี่ก็ลุกขึ้นยืนทันที โดยยกฝักดาบขึ้น ชูโหยทำได้เพียงเฝ้าดูอย่างช่วยไม่ได้ ขณะที่เจ้าชายหลี่โบกมือแล้วจากไปอย่างโกรธเคือง ทั้งหมดนี้เป็นเพราะฟางหมิงเฟิง ชูโหยต้องการหั่นฟางหมิงเฟิงออกเป็นชิ้นๆด้วยมีดนับพันเล่ม แต่สิ่งต่างๆต้องได้รับการจัดลำดับความสำคัญ เขาไม่สามารถนั่งดูเจ้าชายหลี่พูดเรื่องไร้สาระต่อหน้าพระมารดาได้ มองกู้หยุนกวงอย่างไม่สบายใจแล้ว ชูโหยก็รีบวิ่งตามเจ้าชาย ท่านลุง กู้เจี้ยนอ้าปากค้างแล้วรีบปิดลง ใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นเขียวและขาว ในขณะนี้ในที่สุดเขาก็พบเสียงของเขาอีกครั้งและตะโกน มาที่นี่หน่อยไปพาหมอมา พระมารดาหยวนออกพระราชโองการสมรส ซึ่งเดิมทีเป็นเหตุการณ์ที่มีความสุขที่ยิ่งใหญ่สำหรับตระกูลกู้ แต่ตอนนี้เหตุการณ์ที่มีความสุขเช่นนี้จบลงด้วยการนองเลือด กู้เจี้ยนโกรธมาก แต่ถ้าเจ้าชายเมืองฤทธิ์เสียชีวิตในคฤหาสน์ติ้งหยวนโหของพวกเขา มันจะทำให้สถานการณ์แย่ลงเท่านั้น ไม่จำเป็น ฟางหมิงเฟิงพูดด้วยความสิ้นหวัง มือข้างหนึ่งปิดบาดแผลแล้วหันกลับมา เมื่อเขาหันกลับมาเขาก็มองไปที่กู้หยุนกวงอีกครั้ง ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยการอำลา ซึ่งทำให้กู้หยุนกวงรู้สึกสูญเสียอย่างอธิบายไม่ได้ในใจ เขาเดินออกไปก้าวเดินโซเซราวกับว่าเขาจะล้มลงเมื่อใดก็ได้ กู้หยุนกวงกำลังจะพูดแต่ก็หยุดและในที่สุดเธอก็ไม่พูดอะไรสักคำ เธอต้องการบอกให้เขารู้ว่า เธอโกรธเพราะพฤติกรรมป่าเถื่อนของเขาทำลายวันสำคัญในชีวิตของเธอ หลานชายที่รักของฉันให้ฉันพาคุณกลับบ้านนะ กู้เจี้ยนยืนขึ้นและขยิบตาให้นางหวัง พวกเขาต้องส่งฟางหมิงเฟิงที่ได้รับบาดเจ็บกลับไปที่เมืองฤทธิ์เป็นการส่วนตัว และอธิบายให้เจ้าเมืองฤทธิ์ฟังเอง กู้หยุนกวงดูงุนงงโดยไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปแล้ว จนกระทั่งเธอได้ยินนายหญิงกู้ตะโกนเบาๆว่าไปลู่จากด้านหลัง จากนั้นเธอก็กลับมามีสติอีกครั้ง ไปเชิญคุณหนูรองมา นายหญิงกู้สั่งด้วยน้ำเสียงลำบากใจ ดวงตาขุ่นมัวของเธอสั่นไหว มือข้างหนึ่งลูบขมับของเธอ วันนี้ช่างเป็นลางร้ายจริงๆบทที่แปดสิบความพึงพอใจ สาวใช้ตัวน้อยรับคำสั่งและรีบวิ่งออกจากห้องโถงใหญ่ สีหน้าของกู้หยุนกวงเปลี่ยนไปเล็กน้อย เมื่อนายหญิงกู้กล่าวถึงกู้เหยียนเฟย เธอจำได้ว่ากู้เหยียนเฟยเคยบอกเป็นในก่อนหน้านี้ ว่าการแต่งงานของเธอกับเจ้าชายคังจะผิดพลาดอย่างแน่นอน เมื่อทางราชวังเข้ามาขอแต่งงาน ในขณะนี้กู้หยุนกวงตระหนักได้ทันทีราวกับว่าเธอรู้จริง เธอไม่เคยเชื่อเรื่องการทำนายดวงชะตา และเธอก็ไม่เชื่อเรื่องอภิปรัชญาหลอกลวงเหล่านั้นด้วย โชคชะตาไม่สามารถคำนวณได้ด้วยการคลิกเพียงไม่กี่ครั้ง แต่เธอเป็นคนทำ กู้เหยียนเฟยไม่ใช่คนที่ทำนายได้ถูก เธอเป็นเพียงหนูซ่อนตัวอยู่ในรางน้ำ เธอแอบวางกับดักนี้ไว้และรอให้เหยื่อกระโดดลงมาติดกับ เหมียว มีเสียงร้องเหมียวยาวอีกตัวหนึ่งอยู่นอกหน้าต่าง ซึ่งฟังดูมีความสุขตื่นเต้นและขาดความอดทน สำหรับนายหญิงกู้มันเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจ เหมียวเหมียวเหมียว กู้เหยียนเฟยเดินเข้ามาท่ามกลางเสียงร้องของแมว เธอเห็นต้นบวยที่ถูกแมวข่วนอย่างรุนแรง คราบเลือดมีดสั้นและจดหมายมั่นฉีกขาดในห้องโถงใหญ่ แม้ว่าเธอจะไม่ได้เห็นด้วยตาของเธอเอง เธอก็แทบจะปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดได้ และเธอก็รู้สึกมีความสุขมาก เธอไม่ได้ตั้งใจที่จะซ่อนอารมณ์ดีๆของเธอ ดังนั้นเธอจึงเข้าไปด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอ และแสดงความสนุกสนานเล็กน้อยบนใบหน้าของเธอ ห้องโถงใหญ่เงียบมีเพียงนายหญิงกู้และกู้หยุนกวงนั่งอยู่ที่นั่น และบรรยากาศก็เคร่งขรึม กู้หยุนกวงมองรอยยิ้มที่มุมริมฝีปากของกู้เหยียนเฟยโดยไม่กระพริบตา และดวงตาของเธอก็มืดลง คือเธอจริงด้วย มันคือกู้เหยียนเฟยจริงๆ กู้เหยียนเฟยคือผู้ที่เปลี่ยนฟางหมิงเฟิงให้กลายเป็นดาบมาต่อกรกับเธอ กู้หยุนกวงโกรธมากจนมือของเธอสั่น และกำมือแน่นจนข้อต่อของนิ้วของเธอขาวซีด นายหญิงกู้ก็มองไปที่กู้เหยียนเฟยโดยถือสายลูกปัดพุทธไว้แน่นในมือข้างหนึ่ง ใบหน้าชราซีเซียวของเธอก็เกร็งขึ้น เธออยากจะถามแต่เธอก็ลดตัวลงไปไม่ได้ ดูเหมือนว่าถ้าเธอเปิดปากพูด เธอคงจะแสดงความอ่อนแอต่อกู้เหยียนเฟย และขอร้องกู้เหยียนเฟย กู้เหยียนเฟยไม่รีบร้อน เลือกเก้าอี้แล้วนั่งลงโดยไม่ได้รับการต้อนรับ และเฝ้าดูคนรับใช้ทำงานอย่างสบายๆ คราบเลือดบนพื้นถูกเช็ดออกอย่างรวดเร็ว และหยิบจดหมายมั่นสีแดงที่ฉีกขาดแล้ววางลงบนโต๊ะพร้อมกับพระราชโองการของพระราชมารดา บ้านก็กลับคืนสู่ความเป็นระเบียบเรียบร้อยดังเดิม ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น นายหญิงกู้ลดสายตาลงและค่อยๆหมุนเชือกลูกปัดไม้ชิงชันในมือของเธอทีละอันช้าๆ จนแม้แต่เวลาก็ดูเหมือนจะช้าลงด้วยซ้ำ หลังจากนั้นครู่หนึ่งเชือกลูกปัดในมือของเธอก็หยุดลง นายหญิงกู้ยกมือขึ้นและทำท่าทางบางอย่าง พี่เลี้ยงหลี่ก็ส่งคนรับใช้ทั้งหมดในห้องโถงใหญ่ออกไป และออกไปอยู่คนเดียวในทางเดิน คุณคิดว่าเราควรทำอย่างไร นายหญิงกู้ถามด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง มันง่ายมาก กู้เหยียนเฟยยิ้มและพูดอย่างนุ่มนวล หากนายหญิงทำให้ฉันพอใจแล้ว แล้วฉันก็จะทำให้นายหญิงพอใจด้วย นายหญิงกู้นิ่งไปสักครู่ เธอรู้ทันทีว่ากู้เหยียนเฟยกำลังหมายถึงเรื่องซูเนียง เธอไม่ชอบถูกคนอื่นบังคับ การแสดงความกังวลของเธอหายไปในพริบตา และเธอก็ลดเสียงลงเล็กน้อยและเกลี้ยกล่อม เหยียนเฟยคุณและคฤหาสน์โหเป็นหนึ่งเดียวกัน และเราทั้งคู่ก็เจริญรุ่งเรือง กู้เหยียนเฟยส่ายนิ้วของเธอและขัดจังหวะเธอด้วยการหัวเราะเบาๆ ถ้านายหญิงไม่พอใจฉันฉันคงไม่มีความสุขอีกต่อไป แล้วทำไมฉันจะต้องสนใจชีวิตและความตายของคฤหาสน์อีกต่อไปด้วย นายหญิงคุณคิดเหมือนกันใช่ไหม ในขณะที่พูดกู้เหยียนเฟยหยิบกริชเปื้อนเลือดขึ้นมาจากเก้าอี้ข้างๆเขาอย่างง่ายดาย และมองดูมันอย่างสบายๆ มีดเล่มนี้ทำจากเหล็กเนื้อดี ใบมีดตรงและเป็นเส้นเรียบ ใบมีดก็คมมาก เลือดที่ติดอยู่แห้งแล้ว ใบมีดสลักคำว่า สี่เหลี่ยม ใกล้กับด้ามเขาแรด ครึ่งหนึ่งมีสีแดงเปื้อนเลือด แม้ว่าจะไม่มีใครบอกเธอ แต่กู้เหยียนเฟยก็รู้ว่าเลือดบนกริชเป็นของฟางหมิงเฟิง แสงเย็นบนกริชสะท้อนอยู่ในม่านตาของกู้เหยียนเฟย และเหตุการณ์ในอดีตที่น่าจดจำเหล่านั้นก็เปล่งประกายราวกับโคมไฟหมุน กู้เหยียนเฟยจ้องลึกไปที่กริชที่เปื้อนเลือดในมือของเธอ การมองเห็นของเธอพร่ามัว ราวกับว่ามีชั้นหมอกเลือดปกคลุมด้านหน้า เธอเคยเห็นกริดนี้ในชีวิตก่อนของเธอ ในเวลานั้นเธอถูกกู้หยุนกวงบังคับทีละขั้น และทั้งสองก็เข้ากันไม่ได้ เธออยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่ากู้หยุนกวงเกิดมาจากสาวใช้ และเธอก็เป็นครอบครัวหัวตัวจริง เพื่อปกป้องกู้หยุนกวง ฟางหมิงเฟิงแทงเธอด้วยกริดนี้ ใบมีดแทงทะลุหน้าอกของเธอ แทบฆ่าชีวิตเธอไปครึ่งหนึ่ง และทิ้งรอยแผลเป็นอันถาวรไว้บนหน้าอกของเธอ ความเจ็บปวดบีบหัวใจนั้น ราวกับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน ลึกเข้าไปในไขกระดูก เมื่อคิดถึงสิ่งนี้เลือดสีแดงในดวงตาของเธอก็แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ในชาติที่แล้วสวรรค์ปล่อยฟางหมิงเฟิงไป แต่เธอจะไม่ปล่อยเขาไป ไม่ต้องพูดถึงว่าจะลืมสิ่งที่เขาทำ ดวงตาของเธอก็ค่อยๆสงบลงและจิตใจของเธอก็สงบลงเช่นกัน มันยังมีแย่กว่านี้อีก กู้เหยียนเฟยหัวเราะเบาๆ แล้วโยนกริดลงบนโต๊ะด้วยเสียงดัง เมื่อเทียบกับกริดที่ชูอี้มอบให้เธอ กริดนี้ก็ไม่ได้ด้อยกว่าแม้แต่น้อย เธอพูดโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่นายหญิงกู้ตั้งใจฟัง เธอมักจะรู้สึกว่ามีบางอย่างในคำพูดของเธอ และเธอหมายถึงบางสิ่งบางอย่าง นายหญิงกู้ดูลังเล อยากให้ฉันคำนวณอีกครั้งจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป กู้เหยียนเฟยยกนิ้วขึ้นเพื่อคำนวณอีกครั้ง ทันทีที่เธอเห็นการกระทำของกู้เหยียนเฟย หัวใจของนายหญิงกู้ก็เต้นอย่างควบคุมไม่ได้ราวกับกลอง กู้เหยียนเฟยบีบข้อนิ้วของเธอหมุนอีกสองหรือสามครั้งอย่างจริงจังแล้วถอนหายใจ โอ้นี่เป็นสัญญาณว่าทั้งสองจะต้องแยกจากกัน พระมารดากำลังจะแต่งงานให้กับเจ้าชายคังอีกครั้ง เจ้าสาวคนนี้โชคไม่ดีมากๆ ส่วนกู้หยุนกวง โชคทั้งหมดในชีวิตของเธอจางหายไป ฉันจะคำนวณอีกครั้ง เมื่อมองดูนิ้วหยกอันเรียวยาวของกู้เหยียนเฟยที่บีบนิ้วอย่างสบายๆ ใบหน้าของนายหญิงกู้ก็มืดลงเรื่อยๆ และเธอก็อารมณ์เสีย เธอไม่รู้ว่าเธอกลัวว่ากู้เหยียนเฟยจะคำนวณต่อไปหรือ เพราะเธอกลัวคำที่พูดออกมาของเธอ นายหญิงกู้กัดฟันของเธอควบคุมอารมณ์ที่กำลังจะพังแทบไม่ได้ และถามอีกครั้งทีละคำ คุณอยากทำอะไรบนโลกนี้ กู้เหยียนเฟยวางมือคำนวณลง ขยับนิ้วชี้และนิ้วกลางเบาๆบนที่วางแขนเป็นจังหวะแล้วพูดว่า จิงหลู่พูดว่าผู้ที่ปล้นและค้ามนุษย์ จะถูกลงโทษด้วยไม้ร้อยครั้ง สักรอยและเนรเทศสามพันไมล์ ความหมายของคำพูดของเธอชัดเจน รูม่านตาของนายหญิงกู้ขยายขึ้น การหายใจและการเต้นของหัวใจของนางถูกขับเคลื่อนโดยจังหวะของนิ้วของกู้เหยียนเฟยอย่างลึกลับ และเร็วขึ้นเรื่อยๆ เธอได้รับการลงโทษแล้วยังไม่พอเหรอ กู้หยุนกวงอดไม่ได้ที่จะถาม กู้เหยียนเฟยทุบตีซูเนียงจนเกือบตาย ทำลายพิธีมั่นของเธอเอง และยังทำให้ฟางหมิงเฟิงได้รับบาดเจ็บเพราะความเห็นแก่ตัวของเธอ แค่นี้ยังไม่พอเหรอ กู้เหยียนเฟยยังไม่พอใจจริงๆร่างกายของกู้หยุนกวงตึงเครียด และใบหน้าของเธอน่าเกลียดมาก ถึงกระนั้นเธอก็ไม่ได้สูญเสียความสงบหรือคำพูดที่รุนแรงใดๆดวงตาของกู้เหยียนเฟยไหวเล็กน้อย และมีร่องรอยเย็นชาปรากฏขึ้น ซึ่งหายไปอย่างรวดเร็ว ในชาติที่แล้วซูเนียงปฏิบัติต่อกู้หยุนกวงด้วยความเมตตา และกู้หยุนกวงปฏิบัติต่อซูเนียงในลักษณะเดียวกัน หลังจากที่กู้หยุนกัวแต่งงานในวังของเจ้าชายคัง เขาได้ปลดปล่อยครอบครัวของซูเนียงจากการเป็นทาส และซื้อบ้านและที่ดินให้พวกเขา จากนั้นเป็นต้นมา พวกเขาใช้ชีวิตที่รายล้อมไปด้วยทาสแต่งกายอย่างหรูหราและได้รับอาหารอย่างดี นายหญิงกู้ก็เมินเรื่องนี้เช่นกัน ในชีวิตนี้พวกเขาสามารถยึดติดกับการเลือกที่เคยทำไว้เมื่อชาติก่อน แม้จะมีความขัดแย้งทางผลประโยชน์ได้หรือไม่ ยังไม่พอ กู้เหยียนเฟยพูดอย่างใจเย็น มองกู้หยุนกวงอย่างสงบ ในการวิเคราะห์ขั้นสุดท้ายมันจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับเธอที่จะจัดการกับซูเนียงและไม่มีใครหยุดเธอได้ อย่างไรก็ตามแม้ว่าเธอจะฆ่าซูเนียงด้วยมีด แต่ปีศาจภายในของเธอก็ไม่ได้รับการแก้ไขเลย เธอต้องตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับชาติที่แล้ว ตัดเนื้อออกขุดหนองและเลือดออกขูดพิษกระดูกออก เพื่อที่จะหลุดออกจากรังไหมและเกิดใหม่ได้อย่างแท้จริง นี่คือความหมายของการกลับมาของเธอสู่ชีวิตนี้ ภายในบ้านและนอกบ้านเงียบสงบยกเว้นใบไม้ที่ร่วงหล่นบ้างเป็นครั้งคราว ที่ลานบ้านเงียบมากจนแทบจะได้ยินเสียงใบไม้ที่ร่วงหล่นแผ่วเบา กู้เหยียนเฟยไม่ได้รีบเร่งเธอ เธอหยิบถั่วสนหอมหนึ่งกำมือจากจานผลไม้แห้งข้างๆเธอ แล้วลอกถั่วสนออกมากินคนเดียว เห็นได้ชัดว่าเสียงไม่ดัง แต่ในหูของนายหญิงกู้ทุกเสียงเป็นเสียงที่รุนแรง ซึ่งทำให้ขมับของเธอสั่น นายหญิงกู้กำมือขวาของเธอไว้ในข้อมือกว้าง และความคิดของเธอก็ต่อสู้อย่างดุเดือด ริมฝีปากที่เม้มแน่นของกู้หยุนกวงเปลี่ยนเป็นสีขาวเล็กน้อย นี่คือการสมรู้ร่วมคิด กล่าวอีกในหนึ่งกู้เหยียนเฟยไม่สนใจเลย ว่าจะมีใครรู้ว่าเธอคือผู้อยู่เบื้องหลังหรือไม่ และตอนนี้เธอได้แสดงคำขอของเธออย่างชัดเจนและชัดเจน อย่าให้มันมากเกินไป ดวงตาของกู้หยุนกวงค่อยๆวาวขึ้น เหมือนมีไฟที่ลุกโชน เธอไม่อยากให้กู้เหยียนเฟยประสบความสำเร็จ กู้เหยียนเฟยใช้นิ้วเรียวยาวปอกเปลือกถั่วสนอีกอันโดยไม่มองดูกู้หยุนกวงแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเอื่อยๆว่า ฉันอยากให้มีการลงโทษ จักรพรรดิไทจูเคยออกคำสั่งอย่างชัดเจนว่า เราควรเลือกการแต่งงานโดยไม่คำนึงถึงภูมิหลังทางครอบครัว ก็เพียงแค่ไม่รู้ว่าพระมารดาจะทนรับลูกสะใภ้ได้ไหม ไม่ว่าภูมิหลังทางครอบครัวจะเป็นอย่างไร ไม่ได้หมายถึงการรับคนรับใช้เป็นภรรยา น้ำเสียงของกู้เหยียนเฟยเป็นแบบสบายๆราวกับว่าเขากำลังคุยกันอยู่ คำว่าลูกคนรับใช้ทำให้กู้หยุนกวงเจ็บอีกครั้ง นี่เป็นภัยคุกคาม กู้เหยียนเฟยกำลังคุกคามตัวเองอย่างชัดเจน หากคุณไม่ปล่อยให้อีกฝ่ายพูดสิ่งนี้ ภูมิหลังชีวิตของคุณจะถูกเปิดเผยต่อของพระมารดาหยวน เมื่อคิดถึงเรื่องนี้กู้หยุนกวงก็ลดสายตาลง มีเงารื้นเล็กน้อยในดวงตา เธอเชื่อว่าเธอไม่สนใจเกี่ยวกับต้นกำเนิดของเธอและเจ้าชายคังก็ไม่สนใจเช่นกัน แต่พระมารดาย่อมสนใจ เธอไม่สามารถเปลี่ยนเกี่ยวกับพ่อแม่และต้นกำเนิดของเธอได้ กู้หยุนกวงจึงไม่รู้สึกว่าเธอเป็นหนี้กู้เหยียนเฟย เธอแค่มีโชคดีกว่ากู้เหยียนเฟยและการโชคดีก็ไม่ใช่บาป เธอไม่สนใจว่ากู้เหยียนเฟยจะบอกเรื่องนี้หรือไม่ แม้ว่าจะบอกก็ตามแต่ความรู้ความสามารถภูมิปัญญาของเธอ และแม้แต่ความเข้าใจของเธอจะเป็นของเธอ ไม่ใช่สถานะของเธอในฐานะลูกสาวของตระกูลกู้ แค่พูดออกมา สี่คำนี้อยู่บนริมฝีปากของกู้หยุนกวงแล้วพร้อมที่จะพูด เปลือกสนถูกโยนลงบนโต๊ะอย่างไม่ใส่ใจโดยกู้เหยียนเฟย และบังเอิญกลิ้งไปบนกริชที่เปื้อนเลือดส่งเสียงที่คมชัด เลือดบนกริชยังคงเป็นสีแดงชัด เมื่อนึกถึงฉากที่มีดแทงไปที่ท้องของฟางหมิงเฟิง ในตอนนี้กู้หยุนกวงก็ไม่สามารถพูดอะไรได้ หูของเธอดูเหมือนจะได้ยินเสียงจดหมายมันถูกฉีกออกอีกครั้ง และดวงตาที่รังเกียจของเจ้าชายหลี่ก็ปรากฏต่อหน้าต่อตาเธอ เธอไม่สนใจเกี่ยวกับต้นกำเนิดของเธอแต่โลกสนใจ เจ้าชายหลี่ไม่พอใจเธอแล้วเขาจะคิดอย่างไร ถ้าพบว่าเธอมีมารดาผู้ให้กำเนิดเช่นซูเนียง แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าพระมารดารู้ หากเธอไม่สามารถขึ้นไปบนฟ้าได้ในขั้นตอนเดียว และไปถึงตำแหน่งที่เธอสามารถมองข้ามทุกคนได้ เธอจะเป็นสิ่งที่กู้เหยียนเฟยเรียกว่าเด็กผิดบ้าน และจะด้อยกว่าผู้อื่นเสมอ